จับรางวัลแล้วครับจับรางวัลแล้วจับรางวัลปิดกล้องครับผม
คนที่ห้าแล้วนะครับ คนที่ห้า
ไปแล้วไปแล้ว
พี่หม่องตากล้องครับผม โอ้โหพี่หม่องเราด้วย พี่หม่องผู้มี character
เดี๋ยวเราจะพาไปดูตอนรับรางวัล
คนที่หกหรือเปล่าวะคนที่หกครับผมพี่ซันทีมไฟครับ
ทำไมมาเร็วขนาดนี้ ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงนี้
คนที่เจ็ดครับผมโอโม่ทีมไฟครับผมพี่โอโม่ครับ คนนี้ทีมไฟมาแรงเลย ทีมไฟมาแรง คนที่แปดครับผมพี่นายโอบีครับ ตากล้องต้องมาแรงนะแก และคนที่เก้าครับพี่โอทีมไฟครับผม พี่โอก็มา คนสุดท้ายสำหรับรางวัล สองพัน บาทคือพี่พศผัวป้าแจ๋วครับผม อ่ารางวัลจากภรรยา
เดี๋ยว
ครับผม
อย่าบอกว่าพจน์เป็นผัวพี่เดี๋ยวนักดนตรีเขาไม่เอาฉัน
อ๋อ ไม่น่าเลย
ออกประกาศนะคะดิฉันขอเปลี่ยนคนนี้ดีกว่าค่ะ จะได้มี gift voucher ร้านกินแซ่บชาบูเปิดใหม่ในเสาร์นี้ค่ะแจ๊คแจ๊คอะไรด้วยเนาะ
เลว เปลี่ยนไม่ได้แล้วจะให้ฉันแล้วจะเปลี่ยน
อ่ะ มาถึงรางวัล ต่อเลยได้ป่ะเราต่อเลยได้ป่ะ รางวัล สองพันห้าร้อย บาทครับมีทั้งหมดหกรางวัล เพิ่มมาอีกห้าร้อยบาท หกรางวัลครับหกรางวัล เรายิ่งใหญ่กว่าได้ออสการ์ คนแรกครับผมพี่แย้พบครับ อ่ารอตามสักครู่ครับผม อ่าคนที่สองครับผม พี่ปุ้ยของเราครับ หน้าตาดูไม่มีความสุข อ่าคนที่สามครับผมพี่เต้พร้อมครับ ได้เดี๋ยวรอ ไปคนที่สี่ครับพี่วินัยรถตู้ครับผมพี่วินัย อ้าว กลับไปแล้วเหรอ อ๋ออยู่บนรถตู้อยู่บนรถตู้อยู่ตามมาครับ คนที่ห้าครับผมพี่หนึ่งผู้ช่วยครับผม รีบเลยเรื่องกินและเรื่องเงิน คนสุดท้ายครับ พี่การดำครับผมพี่การดำ อ๋อ ได้มาตรงนี้เลย
เราได้ไม่ใช่เราได้ สองพันห้าไม่ได้ห้าพันพี่โอเค
อ่าอ่า
เพลงก็เวอร์เรากันได้สองแสนห้าแต่เสียงนี้เรากันได้ล้านหนึ่ง
ครับ
โอ้ยฉันรักมือกลองที่สุด
อ่า รางวัลใหญ่ที่สุดครับผมห้าพันบาท
อ้าว
มีแค่หนึ่งรางวัลเองครับผม
เอาละครับได้รางวัลแล้วเรื่องเงียบพอจบ
เดี๋ยวว่าเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนนะ